Dogecoin สกุลเงินดิจิตอลมีมธีมสุนัขที่มีมูลค่าตลาดใหญ่ที่สุดในโลกได้กลายมาเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่ทำกำไรได้มากที่สุดในบรรดาสกุลเงินดิจิตอลชั้นนำตามมูลค่าตลาดก่อนการเลือกตั้งสหรัฐซึ่งแสดงให้เห็นว่าสกุลเงินดิจิตอลที่สำคัญที่สุดนี้จะได้รับผลประโยชน์สูงสุดจากชัยชนะที่อาจจะเกิดขึ้นของโดนัลด์ทรัมป์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีอีลอนมัสก์เข้ามาเกี่ยวข้องโดยนักวิเคราะห์ด้านคริปโตได้มีมุมมองที่เป็นบวกต่อ Dogecoin และแนะนำว่าเหรียญมีมนี้จะอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดที่ได้รับผลประโยชน์จากชัยชนะที่อาจจะเกิดขึ้นของโดนัลด์ทรัมป์ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐโดยโพสต์ล่าสุดบน X นักวิเคราะห์และผู้ค้าคริปโตคาดการณ์ว่าเหรียญมีมอันดับต้นๆอาจเพิ่มขึ้นถึงหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์หากทรัมป์ได้รับชัยชนะโดยเขายังคงทำนายพร้อมกับแสดงความคิดเห็นว่าอีลอนมัสก์และรัฐบาลสหรัฐภายใต้การบริหารของทรัมป์จะมีการโพสต์บทความเกี่ยวกับรัฐบาลของ Doge อย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สี่ ปีข้างหน้าโดย Doge ที่อีลอนมัสก์เสนอมาได้ทำให้ราคาของเหรียญ Dogecoin พุ่งสูงขึ้นหลายครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อใดก็ตามที่มหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกอ้างถึง Doge ซึ่งนั่นได้รวมถึงที่ศาลกลางของรัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อเดือนที่แล้วด้วยโดย Doge ซึ่งเป็นคำที่อีลอนมัสก์มักจะพูดถึงอาจเป็นวิธีการขายสินค้าประเภทมีมของเขาโดยมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกไม่เคยปิดบังความชื่นชอบที่มีต่อเหรียญประเภทมีมเพราะเขาชอบมีมและสุนัขโดยสิ่งที่น่าสนใจก็คือเมื่อไม่นานมานี้ทางมันได้ทำการโพสต์บน X ล้อเล่นว่าสื่อกระแสหลักต้องรายงานข่าวเกี่ยวกับ Doge โดยในขณะเดียวกันเองเขายังคงนิ่งเฉยและไม่จำเป็นต้องโฆษณาเหรียญมีมด้วยซ้ำเนื่องจากสื่อจะทำหน้าที่แทนเขาโดยทางบิลลี่มาคุดผู้ร่วมก่อตั้ง Dogecoin ตอบกับโพสต์ดังกล่าวโดยบอกว่านั่นเป็นสาเหตุหลักที่เขาตื่นเต้นมากที่สุดกับชัยชนะที่อาจจะเกิดขึ้นของโดนัลด์ทรัมป์และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของเหรียญ Dogecoin นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาของเหรียญ Dogecoin นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันบวกเพิ่มขึ้นมา แปดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียวบ่งบอกว่าเหรียญ Dogecoin นั้นยังคงเป็นเทรนขาขึ้นในระยะยาวในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่างตัว เอ็ม เอ ซี ดี หรือตัว เอ็ม เอ ซี ดี เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงยืนอยู่เหนือระดับของเส้น Signal Line และยังคงยืนอยู่สูงกว่าค่าเฉลี่ยศูนย์โดยทางด้านของ Histogram ของ เอ็ม เอ ซี ดี เองล่าสุดตอนนี้ส่งสัญญาณว่ามีแรงซื้อมากกว่าวันก่อนหน้านี้เล็กน้อยซึ่งบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงเป็นเทรนขาขึ้นในระยะสั้นโดยรวมแล้ว Dogecoin นั้นยังคงบ่งบอกว่าเป็นเทรนขาขึ้นในระยะยาวในฝั่งของแนวรับที่สำคัญหาก Doge ร่วงลงมานั้นอาจต้องเผชิญกับแนวรับของฟิโบนัชชีที่โซนระดับราคา ศูนย์จุ จุดหนึ่งห้าห้า ยู เอส ดอลลาร์และระดับแนวต้านที่สำคัญแนวต้านแรกที่โซนระดับราคา ศูนย์จุดหนึ่งแปด และแนวต้านที่สำคัญที่ยิ่งใหญ่อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสอง ยู เอส ดอลลาร์ในฝั่งของ Oscillator ของตัว Dogecoin เองล่าสุดตอนนี้เข็มชี้ไปที่มีแรงซื้อค่อนข้างที่จะรุนแรง และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่รับชมคลิปวิดีโอของเราจบลงแล้ว เห็นว่าข้อมูลจากทางรายการของเรานั้นมีประโยชน์สำหรับการตัดสินใจในการลงทุนก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ